สวัสดีทุกท่าน เราก็มาทำที่ครอบเสานะ ทำไมถึงครอบเสา ถ้าไม่ครอบเสาเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้ เห็นไหม มันจะมีส่องได้นะท่าน เห็นไหม มันจะส่องเห็นข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีที่ครอบเสานะ ถ้าไม่อยากให้มันมีรู ต้องทำไม้ฝาเนี่ย เฉียง 45 องศาแล้วมาชนกัน มันจะไม่มีรูนะท่าน แต่ว่าทำยากมาก เคยทำแล้วนะ ตอนทำบ้านแม่แรดนะ ไม่ได้ทุกท่าน ยากนะ ทำยากนะ เพราะฉะนั้นไม่ทำดีกว่า มันยากเกิน ทำให้ไม้ฝามันมาประกบกันนะ เพราะฉะนั้นด้านโน้นด้านนี้ ไม้ฝามันต้องเท่ากัน ความเอียงมันต้องเท่ากัน เราฝีมือไม่ถึง นะ เดี๋ยวจะมาติดตั้งเลย ไอตัวครอบเสานี่ผมจะไม่ทาสีก่อนนะท่าน เดี๋ยวเอาขึ้นแล้วทาสีทีหลังเอา มันจะได้ทาหัวน็อตไปเลย เอาแบบนั้นเอา มาคุณแม่ เดี๋ยวประกบกันก่อน ตอนนี้คนละสีอยู่ เพราะยังไม่ได้ทาให้มันเหมือนกัน โอ้ สวยงาม จับไว้ บายไว้ คุณแม่ขยับเนาะ อย่าขยับ ใช้มือนะ โอ้ ไหน ไปดู ให้มันอยู่แบบนี้ แบบนี้ ไปดูมือ อ่ะ ไป สวยงามทุกท่าน ครอบเสา เดี๋ยวทาสีมันก็จะสวยเลย นี่ท่านได้ทาสีอยู่ เดี๋ยวทาสีทีหลังเอา ปกติเราทาสีก่อน สุดท้ายก็ต้องได้กลับมาทาอีก เพราะหัวน็อตมันไม่เหมือน เพราะนั้นผมเอาขึ้นแล้วค่อยทาทีหลังเอา มันจะได้สวย โธ่ สวยใสไร้ที่ติ บัดนี้ ตัวครอบเสาเนี่ยไม่ต้องเอาไม้ฝาก็ได้ทุกท่าน นี่ เห็นไหม สวยเลย นี่ทาสีตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไม่ได้ทาสี มันเหลือจากโน่น มันเหลือจากอันที่ผมใส่ข้างบน มันเหลือผมก็เลยตัดมาใส่เลย ครับ อันที่ทาสีนะ เดี๋ยวเราทาอีก เดี๋ยววันนี้แหละทาสีเลย โธ่ สวย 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 มาตัด อันนี้ต่อ ตัดต่อ ฮู้ บ้านหลังนี้นี่สุดยอดจริงๆ อย่าเอาบ้านหลังนี้เป็นมาตรฐานนะทุกท่าน เพราะว่าเราจะกลับไปทำเหมือนเดิม ห้องน้ำนะ แอ้มฝาด้วยแผ่นอันนี้เหมือนเดิม อันนี้น่าจะเป็นหลังสุดท้ายที่ผมทำแบบนี้นะ มันขั้นตอนมันเยอะเกิน 2 วันนี่ปกติได้ใช้แล้วห้องน้ำนี่ หลังนี้เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ ห้องน้ำนี่ เอาคุณแม่ แต่ก็สวยดีนะทุกท่าน ช้าๆ ได้พร้าเรียบงาม ไป อันนี้ไม่สวยช่างมัน ทาสีเอา ทาสีเดี๋ยวก็สวยเอง 1 1 3 ไปคุณแม่ รวดเร็วทันใจนะท่าน ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ทำไปทำมา แม่จับ แบบนี้